สวัสดีครับ ผมนายศักดาผิวหอมผู้ใหญ่บ้านบ้านไร่สีสุขหมู่9ตำบลไร่สีสุขอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญก็ขอขอบคุณทางรัฐบาล ขอบคุณกระทรวงทรัพยากร ขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำ ที่ได้นำเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องสูบน้ำมาเติม น้ำให้แหล่งผลิตประปาบ้านไร่สีสุขหมู่9บ้านพึ่งชาติหมู่2ตำบลไร่สีสุขอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ให้ชาวบ้านได้มีน้ำใช้ตลอดฤดูแล้งนี้ก็ขอขอบคุณทางภาครัฐบาลอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ได้อยู่ ได้ ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้ว
เอ้ย